มึง น้องบีมจ๋า
เนี่ยหาอะไรทำ
ขอจอยตามไปนะ
โอ้ยเงียบๆดิกูไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยวระเบิดด้วยกัน เดี๋ยวระเบิดพร้อมกันไหม
จะเข้าได้หรือเปล่าก่อน
ก็ต้องลองดูไงถ้าเกิดเน็ตมันได้ก็ เดี๋ยวกูขอเปิดโหมดแชร์แล้วก็ส่งไปให้มึงแล้วมึงก็รับซะ
มูฮัมหมัดโอ้
แล้วเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้ กูจะเชื่อมต่อระหว่างระเบิดกูกับไอ้นี่ของมึง
อ้าวมันไม่
ไม่ขยับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีสิทธิ์
อุ้ยหน้าดำปุ่ม
ดูเหมือนจะไม่มีสิทธิ์เลยเฮ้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 ย
ต้องมีสิทธิ์เลือกวะ
ไม่มี
โอ้ย
มาดินดินดุน
กูค้างแล้วนะหนึ่ง
ถ้ามึงค้างกูจะไปเหลือเหรอ
ค้างพอเปิดไอ้นี่แหละ
มาดินดินดุน
เปิดเอฟเฟกต์สูงไม่ได้
ว้าวเข้าได้แล้ว เย
โอ้ยโอ้ย้ลืมเปิดแชท
โอ้ย
รอบนี้ไม่มีลิงก์หรอก
แล้วกูอะ
เออช่างมันเถอะ เออรอบนี้ไม่มีลิงก์หรอกไม่มีเซิร์ฟบี
ก็ไม่มีใครที่จะเติมไหมเฮีย
ไม่มีตังค์อ่ะ
พูดได้ตรงปก
โอ้ยโอ้ย
เซิร์ฟนู้นระเบิดแห่งสีเหลืองเซิร์ฟบีระเบิดแห่งสีแดง
ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครดูอยู่แต่จะรู้ไว้ว่าระวังตัวให้ดี โอ้ยมัน ไม่ขยับ
มาดินดินดู
โอ้ย
มึงก็ให้ชื่อเขาไปก็ได้มั้ง
เอายัง
เลงก็ ไม่อยากจอยตามไปแล้วอ่ะ
ค้างเรียบร้อยค้างเรียบร้อยค้าง
แค่มึงก็ค้างแล้ว
เข้าไม่ได้เลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
100 Robux
ไม่มี Robux ซูเปอร์บีไม่ได้ กำลังทำอาวุธชีวภาพอยู่
แล้วแม่งก็ไม่มีใครได้แบบเป็นเพื่อนพวกเราแล้วแบบแม่งมีเซอร์วี
มีเพื่อนอยู่ add ไปหลายคนอะ
ขอเป็นเพื่อนด้วยขอเป็นเพื่อนด้วย
add คุณดูไปหลายคนแล้ว เราจะบอกว่าตอนนี้ก็คือ
ลิง
นี่พยายามจะพังเซิร์ฟชัดๆเลยแหละ
กัง กูเจอเจส666แล้วกูคิดจะจอยตามไปว่ะ โดยที่กูแต่งเป็นคุกคิด
คุกกี้
คุกกี
มะเขือเทศเดินได้
้ พ่อง
เอา ตรงนี้น่าจะได้อยู่ 400,000 เรียบร้อย แค่400,000เอง
ซีซิล
มันได้400,000จะถึง5 ล้านเอ้ยไม่ใช่จะ5 ล้าน
ซีซิล
เดี๋ยวถ้ามีคอมจะทำให้ถึง5 ล้านเลย ไม่เดี๋ยวทำให้ถึง10 ล้านไปเลย เริ่มต้นจากแค่10ลูก มา20ลูก แล้วก็100ลูก
สี่สิบ
พัน หมื่น
สี่สิบ
และแสน
สี่สิบ
ต่อไปก็คือล้าน
สี่สิบ
มันน่าจะสร้างได้ถึง1,000 ล้านนั่นแหละ
สี่สิบ
มันจะได้หลุดกันทั้งเซิร์ฟเลย
สี่สิบ
นี่ไม่ใช่แผนการชั่ว
สี่สิบ
แต่ตอนนี้เครื่องค้างไปแล้ว
ลิงกังกู
เงียบๆไปเถอะ
ลิกู วัชชาไม่ได้จอยตามมึงระวัง
อุ๊ย
ไม่ได้แดกกูหรอก ปีปีปี โอ้มึงคนในเซิร์ฟมึงเหลือแค่เนี้ย
ว้าว
คนในเซิร์ฟมึงเหลือแค่เนี้ย
ไม่ไหวกันแล้วจริงๆแหละ
มึงคนในเซิร์ฟบิมเหลือแค่เนี้ย
จะไหวไหมเนี่ยเครื่อง
กลัวไหมมันเป็นคนในเซิร์ฟแบบไม่
เอ้ยไม่เครื่องเอาไว้ แต่ Roblox เอาไว้ไหมเนี่ยคนดูยัง โอ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ เป็นไปได้ว่าจะได้ถึงล้านลูก
แต่กลัวคนในเซิร์ฟไม่ไหวนะ
คนในเซิร์ฟไม่ไหวแต่ไม่ Roblox อะไม่ไหว เครื่องมันไหวแต่ Roblox มันไม่ไหว
ลิง ลิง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 
เนี่ยว่า Roblox ไม่ตอบสนองละ
กูเห็น บล็อกอะไรไม่รู้เหลืองๆด้วย
Roblox ไม่ตอบสนอง
เอาล่ะเราก็คงต้องหยิบไม้ตายมาเหมือนกันแต่รอบนี้
ได้โปรดอย่าพยายามเข้าตามมา ใช่ ได้โปรดอย่าพยายามเข้าตามมา
เพิ่มบล็อกด้วยละกัน
ไม่มีแผนการช่วยมีแต่แผนการดี
กลัวไหม
แกไม่ให้ใครเล่นด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าหาย โอ้ ไม่นะ200,000ลูก
ทำไมวะ
หากเธอกำลังเหนื่อยกำลังท้อฉันจะคอยให้
ค้างแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี่กูโหลดเอ กูยังโหลดไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังรู้ไหมสามารถเอาเรือไปอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็โหลดเรือใหม่ได้
กูค้าง
แต่ว่าเราเหมือนจะมา ใกล้เกินไป
กูรู้แล้วแต่ กูค้าง
มันไม่มีใครเห็นความค้างขนาด
ช่วยกูด้วยไหม พอก่อนพอก่อน พอก่อนบ๊อบ ไอ้บ๊อบ โอ้ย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 
หายเลยไร้หายเลย โหดเกินโหดเกิน
เรียบร้อยไอ้เหี้ยกูทำเองกูโดนเอง ไอ้เหี้ยไอ้ดำ กูทำตัวเองกูโดนเองไอ้เหี้ย
ไม่มีใครดูอยู่ น่าจะให้คนดูสักคนหนึ่งเข้ามาเนาะ อาวุธชีวภาพป้อง
กูรู้ท่านแล้วคนดูไม่น่าจะยังไม่ได้เข้าก็
หรือแค่
ไม่ต้องบอกให้มันเข้าก็ได้มั้ง
ไม่เป็นไรหรอกแค่200,000 ลูกเอง อ้าว เรียบร้อยเราบอกหลุดการเชื่อมต่อแล้ว
เอาละ ข้อคิดมึงอย่าเล่นแบบนี้อีกไอ้เหี้ย
มันค้างข้ามจักรวาลไปแล้ว อะไรเราบอกหลุดการเชื่อมต่อ ไม่ใช่อยู่ดีเน็ตระเบิดนะ
ไปไกลเกินนี่อะ ไม่ได้เบอร์ใครอะ
อยู่ดีทุกคนทั้งโลกมันหลุดการเชื่อมต่อหมดเลย มันคงจะเป็นระเบิดที่โกงมากโอ้ย โอ้
ถามคู่อ๋อ
ย โอ้ยแหลกโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตีตามแตกเลย
กี่แสนลูกแล้วเนี่ย200,000ยัง เอ้ยไม่400,000ยังถ้าไม่ถึง400,000จะไม่ยอมหยุด
ซีซี
ไม่ต้องสนใจนี่แค่อาวุธชีวภาพ
จริงจริงเลย
โอ้ไม่นะมันร่วงพื้น
ไม่ต้องสนใจนี่ก็แค่ครูเดย์ มองอะไรมึงไม่เคยเห็นคนทำงานเลย
ไปแล้ว
ใช่
โอ้ย
พี่ขอร้องนะ
กูตัวแดงแจ๋เลย
พี่จ๋า พี่จ๋า
100,000แล้ว100,000แล้ว
บอลจะแตกแล้วบอลจะแตกแล้วพี่จ๋า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ ตีมาแล้วบอลจะตายแล้ว
อย่า
เออตายแล้วโอเค
แจ้งตำรวจตับมันตับมัน ตับ
แบบมาถึงบ้านเฮ้ยมันนี่ตับแต่
ตำรวจอยากกินตับ
อุ้ยบอลแตกบอลแตกแล้ว
โอ้ย
เยี่ยมบอล700แตกภายใน2 วิโคตรโคตรฟินเลย
เอาแล้วเอาแล้วมีคนเข้ามาแล้วเรียบร้อยมีคนเข้ามาแล้ว เอายังควบคุมไม่อยู่แล้วควบคุมรถไม่อยู่แล้ว
กู นั่นรถมึงใช่ไหม
เอา เอาว้าวแล้วว้าว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยว ได้นะทำงี้ได้นะ ทำงี้ได้นะ
สงสารว่ะ
เปิดศึกเองนะ เปิดศึกเองนะ
รีบจ้ารีบจ้า
ไม่กูสงสาร
ไม่ดีกว่าเดี๋ยวทำถึง400,000ลูกก่อน
โอ้พี่จ๋า
ไม่ สงสารโทรศัพท์มึง
พี่จ๋าผมจะแตกแล้วผมจะแตกแล้ว อ้าวอ้าว กูเล่นผ่านสักที เฉียบกูต่อยฟีเซอร์ตัวแตก
ว่า ตอนแรกแค่200,000ลูกไม่ดิ400,000ลูกยังทำยากเลยจะถึงล้านลูกไหมเนี่ย
กลัวไหม ไม่เหลือ คนอย่างมึงอะไม่เหลือแน่นอน
ในเมื่อ400,000ลูกมันทำไม่ได้ได้แค่200,000ก็ไปบุกมันทั้งที่มีแค่200,000อันนี้แหละนิดเดียวโหเหลือแค่นิดเดียวเอง แม่งน้อยเกินอ่ะมันแค่200,000เนี่ย
พี่จ๋าน้ำจะแตกเออไม่ใช่ไม่ใช่เออมอนจะแตกมอนจะแตก
มึงเนี่ยหนักเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยอีกตัว
โอ้โหโอ้โหค้าง
ฟินเหลือเกินฟินเหลือเกินโอ้ยเซียนโอ้ยเซียน
เพียนไฮ
สุ่มแล้วต้องสุ่มแล้ว
เรียบร้อยโดนเส้นตำไอ้เหี้ย
ต้องมาต้องมาต้องมาดิต้องมาแล้ว แชงคุณอะ โดเมนเอเพชา
ค้าง
ปงปัง
ขอร้องไลค์อย่าหลุด
ปง เก่งกัง กัง
โอ้
กังกังโกยโกโดยเนาะ
ย เซิร์ฟเวอร์นี่ถูกปิดแล้วภายใน12 วิ
ฮะ
เซิร์ฟเวอร์มันโดนปิดเลย
ไอ้เหี้ยมึงนี่แม่ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ทำลายโลกกว่ามึงแหละไอ้เหี้ย
ยิ่งกว่าดาวตอนตะกาย
ไอ้นั่นดาบตักตะกะไอ้เหี้ยนี่แม่งตัดแบบตัดเซิร์ฟเวอร์ออกเลยไอ้เหี้ย
ตัดจักรวาลออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูสภาพคนที่แม่งสร้างอยู่แล้วแม่งแบบค้างแล้วแม่ง
เอ้า เดี๋ยวแม่ง
save
แล้วแม่งเหลือ1 วิค้างด้วย
มึงนึกสภาพคนที่แม่งกำลังสร้างอยู่แล้วแม่งแบบยังไม่ทันได้ save ไว้แล้วแบบสร้างโคตรสวยอะ แล้วแม่งต้องมาหลุดเพราะมึงไงไอ้เหี้ย
โอ้โหโทษโทษโทษ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันแจ้งเตือนมาก่อนตั้ง12 วิ
แล้วมึงคิดว่าการที่มึงค้างอยู่มันจะไม่ทำให้คนอื่นค้างไว้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ไอ้เหี้ย
ทำไมคนในเซิร์ฟมันเหลือแค่2 คนวะ
ถามกูกูคงรู้
ไม่มีใครดูเลย ช็อตโคตรดีเลย ช็อตนี้
เอ้ยอย่างน้อยมันก็ถ่ายติดนะ
เอ้า เออมันดับ เรียบร้อยค้าง
อย่างน้อยมันก็ถ่ายติดนะโอ้ยมึงเป็นเหี้ย
ทำเชี่ยอะไรผิดวะ
แม่งเล่นเซิร์ฟเวอร์แม่งเซิร์ฟเวอร์ปิดเลยอ่ะ
ไอ้สัส กูเครียดแทนในคนที่มันสร้างอยู่แล้วมันนี่
เดี๋ยวโหลดใหม่ก็ได้ ตะกี้เดี๋ยวนะตะกี้ยังไม่ปล่อยลูกโป่งนะ
มึงเลยบอก
โอ้ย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 มันแหลกมาถึงจักรวาลนี่มันแหลกมาถึงจักรวาล
พี่แชมป์พี่แชมป์โอ้พี่แชมป์ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วกูเข้าได้
โอ้ยเนาะ
เพิ่งโหลดตะกี้
ขอเถอะขอดีๆขอดี
<laughs> กูตาย
ขอแรงขอแบบแรงๆขอแรงๆ
กูตา ย
นี่อันนี้คือถ้าผู้เข้าบ้านใครสักคนแล้วแบบ
ถึงเลยเหรอวะ
ไปกดระเบิดนี่คือแบบ โอ้
ข้างๆเนาะเฮ้ย
อะไร
บีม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 
ตอน
อะไร
บีม
ตอนนี้มัน
บีมบีมบีม
มีอะไร
ดอย
รับเข้ารับเข้า
เชโดแตกจัด
อะไรวันหนึ่งวันหนึ่งมึงอย่างงี้มึง
เดี๋ยววางสวิตช์ก่อน
วางสวิตช์ซะเดี๋ยวข้าจะเชื่อมต่อพระเจ้า
โอ้ย
ไม่เอ๊ะต้องวางดิ
โอ้พี่จ๋า
เอ้ยไม่ดิเดี๋ยวกดเปิดพร้อมกันก็ได้
พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
หนึ่ง หนึ่งมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
แป๊บนึงรอมันต้องรอลูกโป่งโหลดเสร็จก่อนเองจะอยู่ทันหรือเปล่า
แชร์หมดเร็วรับแชร์หมดกู
โอ้ยไอเวนลูกโป่งมันเปิดออกมา
มึงรับสิกดใช่ กดแล้วใช่ไหม ทีนี้มึงวางบล็อกกดปุ่มไว้ เร็ว
มันจะเชื่อมต่อแล้ววะ
วาง
แล้วแป๊บนึงไอ้มันแหลกมันควบคุมไม่ได้แล้ว มันเกินการ
กูยังควบคุมได้อยู่
มันเกินการควบคุมไปแล้ว
กูยังควบคุมได้อยู่
นั่นแค่ลูกเดียวนั่นน่ะ
ทำไม jetpack กูแม่งดูแบบกราฟิกดีขึ้นวะ
โอ้โหเละเป็นขี้เลย ว้าว
แล้วดีอะไรนะ
โอ้โห
แล้วมึงก็ได้ไปแล้วแต่ไอ้กูเห็นอีกข้างๆกูเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นเหี้ยเนี่ยเว้
เครื่องกากเกินรับพลังงานไม่ไหว
ย
ยังไม่ได้วางสวิตช์เลย
มึงเล่นเหี้ยแล้วทำไมเครื่องระเบิดวะ
ไม่ แล้วยังไม่ได้วางสวิตช์ยังไม่ได้เปิดเลย
ไอ้เหี้ย
โอ
นี่นะฮะบ้านที่เราไม่ควรอยู่ใกล้มากที่สุด
้ แชทเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวคุณจะพยายามเข้าไปใหม่เว้ย
แชท Roblox เปิดไม่ได้แล้ว
สักพักไม่ขึ้นอีกรอบหนึ่งเซิร์ฟกำลังจะปิดตัว
เรียบร้อยหลุดไปแล้ว อ้าวแชทเปิดไม่ได้แล้วแชทดับไปแล้ว
แดดีแด
เซิร์ฟกำลังจะปิดตัวภายใน2
ดีแด
วิ
โอ้
โอ้โห
ย มึงนี่นะหยุดเล่นเลยอ่ะ มึงนี่หยุดเล่นเลยสัตว์
อีผมขอโทษพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ผมเด้งแล้วพี่
มึงเนี่ยหยุดเล่นเลยหนึ่งคนนะเหี้ย
ไอ้ดูเซิร์ฟเรานี่เหลือกี่คน
แม่งไม่เหลือเลย
เหลือ
มึงก็ไม่เหลือในเซิร์ฟเหมือนกัน
เอ้า
มึงก็ไม่เหลือในเซิร์ฟเหมือนกันตอนนี้
ไอ้ตุนมันทดลองระเบิดหน่อยดิ เข้ามาทดลองระเบิดหน่อยเร็ว
เนี่ย
ไม่วาง
ไอบีแม่งไม่เหลือในเซิร์ฟแล้วเหมือนกันตอนนี้คนในเซิร์ฟแม่งก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือใครสักคน อีเหี้ย
แต่มึงไม่เหลือจริงไอ้เหี้ย
พวกเซิร์ฟคนน้อยๆ
เอาไปเลยเจนทานอส
อุ้ยเซิร์ฟนั้นมีซาวด์น่าเข้าเลย นี่กดระเบิดปุ๊บปัง
ไอ้เหี้ยแล้วแบบ Come on jump กดระเบิดไอ้แต่ jump ท้อไอ้เหี้ย
เข้าเซิร์ฟใหม่รอบสอง
มึงอย่ามายุ่งกับกู
ยังไม่ทันกดปุ่มเลย
ถ้ามึงจอยตามกูมาแล้วมึงกดนะไอ้เหี้ยกู
อ๋อ
ตอนนี้กูไม่ยอมรับในตัวมึงแล้ว
อ๋อ ตอนนี้มันแหลกข้ามจักรวาลอีกแล้ว
กูก็แหลกข้ามจักรวาลเหมือนกันเมื่อกี้
อีกสักรอบหนึ่ง
พ่องอะ อะไรกูไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวมึงเนี่ยแล้วทำไมกูค้าง
<laughs> ข้ามเลยข้ามเลยไม่สนละข้ามเลย
โอ้ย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 กูโหลดแค่หุ่นยนต์กูก็เกือบค้างไอ้เหี้ย
นี่เรากำลังจะพังเครื่องชัดๆ
ไม่ได้พังแค่เครื่องมึงพังทั้งโลก
ไม่คิดว่ามันไม่น่าจะถึงล้านได้แล้วแหละ
ไม่ต้องถึงล้านมันก็หลุดอยู่แล้วบอกว่า
คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะถึงล้าน
ไม่
เป็นไปได้
ไม่เหลือ
ไม่ต้องเดี๋ยวซื้อคอมก่อน
ไอ้เหี้ยกูดูทันแล้วไม่ PC มันน่าจะแบบเริ่มมีควันขึ้นนะแล้วแบบมีเสียงแบบ
แต่ได้ไม่มีใครดูเลยอ่ะช็อตตะกี้แม่ง
วันนี้เราจะไปอวกาศกันนะฮะ ดูวิธี
ไปอวกาศกัน
ไป
เฮ้ยเรากดพร้อมกันไหม
มึงจะให้คนทั้งบิโอโบสแตกเล่นขี้ว่างั้น
เออตอนทุกครั้งที่แบบเซิร์ฟมันถูกปิดนี่ไม่เคยอยู่ในเซิร์ฟเลยนี่
กูไม่อยากจะอยู่กับมึงอะไอ้เหี้ย
อยากรู้ว่าเซิร์ฟมาถึงเซิร์ฟอื่นอะอยากรู้ว่าเซิร์ฟอื่นจะถูกปิดบ้างไหม
พร้อมยัง
ถ้าถูกปิดด้วยอะ
พร้อมยัง
เรากัน เรากัน
แค่นี้กูก็ค้างแล้วเนี่ย
เราคนดูมากัน
เฮ้ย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  ตรงนี้กูจำได้มันจะมีอะไรบางอย่างแต่ หายไปไหนแล้ววะ
อะไร
จำได้ไม่กินนี่ตรงนี้มันจะมีอะไรบางอย่างแต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว พร้อมยัง
มันดูแลข้ามจักรวาลเนาะ
มึง บอกไม้เรืองแสงไอ้เหี้ยบอก universe
พยายามโหลดอยู่ป่ะนึง
ขอร้องพี่จ๋าป้อมจะแตกนะขอร้องพี่ทำให้ผมด้วยพี่ ผมเหลือแค่สองแล้วอย่าป้อมจะแตกแล้ว
ไม่ไหวละวิ่งวิ่งวิ่งห่างๆระเบิดหน่อยก็ได้นะ
กดได้ไหม
คุย
กดได้นะ
โอ้ยแม่งไม่ไหวแล้ว อย่าเพิ่งเครื่องไม่ไหวแล้ว ระเบิดโหลดอยู่ มานึงรอก่อนระเบิดโหลดอยู่โหลดอยู่ ระเบิดเหลืออีกกี่ลูกวะ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ลูก ระเบิดระเบิด
ว่าควรที่จะวางของนิดหน่อยจริงๆนะ
ดูซิว่าตอนนี้เหลือกี่ลูกถึงจะครบแต่ตอนนี้มันเหล็กแล้ว มันเลื่อนไม่ได้แล้วไม่มันเลื่อนได้แต่มัน ดูไม่ได้โอ้ย ค้าง